สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel กับเกม NinoKuniCrossWorlds เป็นในหนึ่งเกมที่มีระบบสุ่มกาชาเพื่อหาอาวุธของสวมใส่ สัตว์เลี้ยง และ costume โดยของ rare นั้นจะเป็น4 ดาว และจะเพิ่มความสามารถให้กับตัวผู้เล่นได้อย่างมาก และแน่นอนว่ามีการสุ่มกาชาก็ต้องมีการสุ่มเกลือ ทั้งผู้เล่นสายฟรีและผู้เล่นสายเปย์ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องนี้เป็นแน่นอน คลิปในวันนี้จะพูดถึงระบบเสริมความแข็งแกร่งของอาวุธ โดยไม่ง้ออาวุธ4 ดาว จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ และระบบที่พูดถึงนั้นคือระบบปลุกพลัง เราสามารถหาอาวุธ 1-2 ดาวได้ง่ายจากการผลิตอาวุธ ซึ่งในช่วงแรกทรัพยากรที่ใช้ในการอัพเลเวลอาวุธจะมีอยู่อย่างจำกัด วิธีที่ประหยัดที่สุดคือการปลุกพลังโดยการใช้ของซ้ำๆกันมาปลุกพลัง ซึ่งจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นในช่วงเริ่มต้นจนถึงเลเวล 20 ขึ้นไป เรียกได้ว่าใช้ไปก่อนที่เราจะมีของ 3 ดาวหรือ 4 ดาวนั่นเอง เริ่มต้นให้เรากดเข้าไปที่ map เลือกเมืองเอเวอร์มอร์ค้นหา NPC ที่ชื่อทูมบา กด teleport จากนั้นตัวละครจะเดินไปหา NPC อัตโนมัติ เมื่อเราถึงตำแหน่งของ NPC แล้ว ให้เรากดไอคอนรูปตีเหล็ก จากนั้นกดที่ผลิตอาวุธและเครื่องป้องกัน โดยเราจะต้องรวบรวมวัตถุดิบให้ได้ตามที่กำหนดเสียก่อน เราสามารถเช็คข้อมูลการรับไอเทมชิ้นนั้นๆ ได้จากการคลิกที่รูปไอเทม ไอเทมที่ใช้ในการผลิตจะ drop จาก monster ในพื้นที่ต่างๆ สามารถรับได้จากการทำ quest กับสมาคมนกนางแอ่น หรือเข้า dungeon วิหารอัคคีเป็นต้น ส่วนไอเทมเทอร์ไรสามารถรับได้จากกล่องกิจกรรมรายวัน หรือจากการทำ quest ต่างๆ หลังจากที่เรารวบรวมวัตถุดิบได้ครบแล้ว ให้เรากดผลิต ระบบจะสุ่มไอเทมชนิดดาวตามอัตราที่กำหนด จากนั้นให้เราเลือกขัดเงา โดยเทคนิคที่ผมแนะนำจะเลือกการปลุกพลังก่อน สำหรับวิธีนี้ผมจะแนะนำให้ผู้เล่นเริ่มต้น และผู้เล่นที่ยังไม่มีอาวุธ 3 ดาว หรือ 4 ดาวใช้ การปลุกพลังจะได้ความแรงของอาวุธมากกว่าการอัพเลเวลในช่วงเริ่มต้น โดยเราจะใช้อาวุธธาตุที่เหมือนกัน และระดับดาวเดียวกัน การปลุกพลังจึงอยากจะให้ทำเป็นขั้นตอนแรก เพราะใช้ทรัพยากรที่น้อย แต่ได้พลังที่มากกว่าจากภาพหลังจากเราปลุกพลังขั้นที่ 1สำเร็จแล้ว การปลุกพลังขั้นที่ 2 จะมีอัตราการสำเร็จ 50% ถ้าเราปลุกพลังล้มเหลว ระดับของพลังจะยังคงอยู่เหมือนเดิม ให้เราหาอาวุธที่มีธาตุเหมือนกันและดาวเหมือนกันมาปลุกพลังซ้ำต่อ จากนั้นขั้นตอนของการอัพเลเวลในแต่ละขั้นจะเพิ่มพลังให้กับอาวุธเล็กน้อย หลังจากที่เราอัพเลเวลจนถึง 30 แล้ว เราจะสามารถเพิ่มดาวให้กับอาวุธได้จากการเลื่อนขั้นจากภาพเปรียบเทียบ อาวุธทางซ้ายที่เดิมทีเป็นอาวุธ 2 ดาว ผ่านการปลุกพลัง 2 ขั้น และเลื่อนขั้นเป็น 3 ดาว จะมีพลังต่อสู้ที่มากกว่า รูปขวาที่เป็นอาวุธ 3 ดาวแท้ จากภาพเป็นดาบ 4 ดาว ทางซ้ายเดิมทีเป็นดาบ 3 ดาว ปลุกพลัง 1 ขั้น เลื่อนขั้นเป็น 4 ดาว อัพเลเวล 4 จะมีพลังต่อสู้ที่ใกล้เคียงกับดาบ 4 ดาวทางขวา วิธีที่แนะนำทั้งหมดนี้สามารถใช้ได้กับเครื่องป้องกันและเครื่องประดับด้วยเช่นกัน โดยสรุปแล้ว ระบบปลุกพลังจะช่วยให้เรามีของสวมใส่ที่ดีในช่วงเริ่มต้น และประหยัดทรัพยากรได้มากอีกด้วย แล้วก็เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้เล่นที่ไม่มีของ 4 ดาว ได้ทำของ 3 ดาวอัปเกรดใช้ได้ เพราะการสุ่มหาของ 3 ดาวมาปลุกพลังต้องหาได้ง่ายกว่าของ 4 ดาวแน่นอน ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เล่นเกมที่น่ารักเกมนี้ไปนานๆ ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีการนำเสนอเกมในรูปแบบของ BluesCat Channel สามารถสนับสนุนได้ที่ช่องทางการสมัคร member บน YouTube สนับสนุนผ่าน PayPal หรือสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารโดยตรงได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ไปเพื่อนๆได้รับชมกันด้วย ขอบคุณที่สนับสนุนช่อง BluesCat Channel มาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ บาย